เที่ยงนี้เนี่ยฤาษีต้องมาหากิน อาหารเที่ยง เขาเรียกว่าฤาษีหารเที่ยง วันนี้ผมเล็งมาที่ร้านไทยบำรุงไทย ทำไมผมไม่ไปเจ้าอื่น ก็จะไปทำไมล่ะ ผมต้องมาอุดหนุนญาติผมสิ แซ่เดียวกันนี่และที่ผมสั่งประจำเพราะว่าถึงแม้ผมจะหน้าตาเป็นอีสาน แต่ผมชอบอาหารเหนือ ข้าวซอยครับ สูตรเหนือแท้ เพราะภรรยาของพี่น้อยเป็นคนเหนือ ไม่ใช่เหนือกาฬสินธุ์นะเหนือภาคเหนือพูดได้เดี๋ยวนี้นะแล้วผมก็มีก๋วยเตี๋ยวหลอด สั่งมาสำหรับถ้าตัวนี้ไม่อิ่มก็นี่มาอุดไส้ติ่งและที่สำคัญครับ เนี่ย น้ำชาเนี่ยท่านผู้ชม ผมชอบทานน้ำชา เพราะว่าผมเป็นเจ๊กโคจปทเจ๊กคนผู้ไทย นี่น้ำชาจะออกมีเจ้าเดียวนี่ละมั้งในสกลนครเนี่ย เจ้าอื่นผมไม่รู้นะอย่าว่ากัน และน้ำใบชาที่ใช้นะครับ เนี่ย ใบชาตาปั้นของอิวกี ขายมาตั้งแต่นี่ อากงเนี่ยขายมาตั้งแต่ปลายรัชกาลที่ 6 ตอนนี้100 กว่าปีแล้วครับ ชาอองอิวกี
ยินดีครับ
มีทานที่ร้านไทยบำรุงไทย
เชิญเชิญเชิญ สบายสบายสบายนะครับ
หุ่นอ้วนๆเนี่ยไม่มีไขมันนะครับ และถ้าทานบ่อยๆครับจะหุ่นสลิมอาหารอร่อยล้างคอด้วยน้ำชาอองอิวกีมีตำนาน รับรองว่าอร่อยกายอร่อยจิตอร่อยใจ และสุขภาพดีแข็งแรง อย่าลืมไทยบำรุงไทย อาหารเที่ยงของคุณทุกวัน ขอบอกอ้างชื่อผมพิเศษ พิเศษแพงขึ้นบ่คุณ
โอเค
โอเค